ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาไม่โบนัส โบนัส ยังว่ะ มาแล้วทุกคนมาแล้วในที่สุดก็มาแล้ว โอ้โหสุดยอด
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีครับมาพบกับบางอีกแล้วนะแล้วเช่นเคยแล้วมีนอเรือแล้วต้องมีรอเรือด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย วันนี้ก็พบกับสล็อตฟาโรงบ500 บาท ดูซิวันนี้เราจะไปจบที่เท่าไหร่กันเนี่ยรอเรือมาชัดเลย <laughs> โอ้ย มา เริ่มกันเลย บางคิดว่างบ500อ่ะ แล้วโบนัสครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้วนะ น่าจะมานะโบนัสครั้งเดียวนะ กับสำหรับสล็อตฟาโร ต้องโบนัสมาแล้วสักรอบหนึ่งรอบหนึ่ง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาไม่โบนัส โบนัส โบนัสว่ะทุกคนโบนัสว่ะกี่เท่า2เสียดายว่ะทุกคน2เท่า โอ้ถ้าได้4เท่านี่แจ่มเมียวเลยนะทุกคนโอ้โห ยังไงครับยังไงครับ โบนัส ยังว่ะทุกคนยังว่ะ ยังว่ะ มาแล้วทุกคนมาแล้วในที่สุดก็มาแล้ว โอ้โหสุดยอด สุดจริงทุกคนสุดจริงสุดจังปรังก้าปรังกี้ โอ้โห โอ้กำไรอะกำไรแล้วทุกคนสำหรับขวัญใจชาวงบน้อย500 บาทนะ งบน้อยจริงงบน้อยจริงงบน้อยจริง แค่นี้ก็ พอละค่าขนมถือว่าเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะทุกคนนะ สำหรับเสียงในวันนี้อาจจะแปลกๆนะทุกคนเพราะว่าใช้ไมค์โทรศัพท์อัดเนื่องจากไมค์มีปัญหานิดนึงตามที่ขึ้นไว้เลย สำหรับยอดวันนี้ 1,930 บาทนะทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า